สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอัดคลิปวิดีโอกันนะคะ แล้วคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการแนะนำสาขาธุรกิจระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะว่ามีหลักสูตรอะไรบ้าง เรียนจบอะไรมาถึงจะมาสมัครเรียนที่นี่ได้ แล้วก็เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ถึงจะเรียนได้อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะเอ่อสาขาธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Inter Business Management นะคะ หรือว่าตัวย่อเนี่ยก็คือจะเป็น ไอ บี นะคะ หลักสูตรของเราเนี่ยนะคะ ตอนปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เรียนหลักสูตรพื้นฐานก่อนนะคะ ก็จะมีวิชาแบบบัญชี การตลาด ภาษี การเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็เศรษฐศาสตร์ แบบวิชาพื้นฐานเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงแต่แค่แบบ เอ่อ ไม่เพียงแต่แค่แบบว่าสาขาธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยที่ได้เรียนเท่านั้นนะคะ สาขาอื่นเนี่ยก็จะได้เรียนพื้นฐานแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นพวกบัญชีแบบนี้ก็จะได้เรียนทุกเอกเลย ทุกสาขาเลยก็จะแบบได้เรียนวิชาเหล่านี้นะคะ แล้วพอมาปีสอง ปีสาม ปีสี่เนี่ย ทางคณะทางวิทยาการจัดการเนี่ยก็จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ยังไงดีล่ะ ได้เรียนเจาะลึกถึงเอกของเราแล้วนะคะ เป็นวิชาเอกของของเรานะคะ สมเราเป็นวิชาสาขาธุรกิจระหว่างประเทศใช่ไหมคะ พอประมาณปีสอง ปีสาม ปีสี่เนี่ย เราก็จะได้เรียนพวกการเงินระหว่างประเทศ ภา เอ่อ การเงินระหว่างประเทศ กฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงความน่าสนใจของวิชาเอกธุรกิจระหว่างประเทศกันนะคะ ก็จะมีวิชานโยบายการค้านะคะ วิชานี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยนะคะ ที่สอนวิชานี้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนการแผนการสอนทุกๆปีเลย เพราะว่านโยบายการค้าของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทุกปีเหมือนกันนะคะ แบบเช่นปีที่แล้วกีดกันสินค้าชนิดนี้ แต่ปีนี้สนับสนุนสินค้าชนิดนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบว่ามันน่าสนใจมาก มันทำให้เราแบบ เอ้ย อยากศึกษา อยากรู้ อยากศึกษาให้มันมากกว่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิชากฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ ตอนปีหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้เรียนแค่วิชากฎหมายเฉยๆนะคะ แต่พอแบบปีสอง ปีสาม เราก็จะได้เรียนกฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้กับรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่มัน เกี่ยวกับแบบ ธุรกิจของเราที่กำลังจะส่งออกว่าเราจะต้องดำเนินการยังไงบ้างหากแบบ บริษัทที่เราไปดีลด้วยในต่างประเทศเนี่ยผิดข้อตกลงอะไรแบบนี้นะคะเราก็แบบสามารถแบบรู้ได้เลยประมาณนั้นนะคะ มันจะเป็นข้อกฎหมายที่ค่อนข้าง ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าถ้าเราตั้งใจเรียนเราก็จะเรียนได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นการเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ วิชานี้เนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ว่าวัฒนธรรมเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ว่าแบบ เราเนี่ยเวลาเราไปดีลไปเจรจาการค้ากับประเทศ แบบกับประเทศต่างๆเนี่ยกับบริษัทของต่างประเทศเนี่ย เราเนี่ยจะต้องใช้วิธีไหนให้เขาแบบสนใจ สนใจใน บริษัทของเราแล้วก็ได้ทำการค้าด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะแบบ วัฒนธรรมของต่างประเทศวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญต่อการทำธุรกิจระหว่างประเทศเหมือนกันนะคะ ต่อไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องการจัดการองค์กรระหว่างประเทศนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับการเจรจาระหว่างประเทศนะคะ เพราะว่า มัน เป็นวิชาที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งถ้าเราไปอยู่ในองค์กรต่างประเทศ เนี่ยเราเนี่ยนะคะจะต้องมีการปรับตัวยังไงทำ แบบทำตัวยังไงให้เข้ากับ องค์กรอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ วิชาการเงินระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ ก็ เกี่ยวกับพวกการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน สกุลเงินของ ปีนี้เท่าไหร่ สกุลเงินของ ในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการวางแผนทางด้าน การเงินของระหว่างประเทศนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหลักสูตรของวิชาเอกโดย ย่อที่เอามา เล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าแบบมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ายังมี ถ้าเกิดได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกเยอะนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับ จบมาจบสายอะไรมาถึงมาเข้าเรียนวิชาเอกสาขาธุรกิจระหว่างประเทศได้เนี่ยนะคะ ก็จะบอกเลยว่า สาขาของเรานั้นเนี่ยนะคะ ไม่จำกัดว่าคุณจะเรียน สายอะไรมา วิทย์คณิตก็สามารถเข้าได้ ศิลป์คำนวณ ศิลป์ภาษา ก็สามารถเข้าได้หมดเลยนะคะ ส่วนเกรดเฉลี่ยเนี่ยเราก็ไม่จำกัดเกรดเฉลี่ยเหมือนกันค่ะ สามารถทำการสอบตรงหรือว่าสอบ แอดมิชชั่น แล้วก็ ถ้าสอบผ่านก็สามารถ จ่ายจ่ายเงินแล้วก็เข้าเรียนได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วถ้าถามว่า สาขาของเราเนี่ยนะคะ จบไปแล้วทำงานอะไรนะคะ แล้วก็สาขาของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสาขาที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าส่งออก เรื่องภาษี โลจิสติกต่างๆนะคะ การขนส่งเรื่องสกุลเงินอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถทำงานที่เกี่ยวกับด้านนี้สายงานนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่บริษัทด้วยว่าเขาต้องการคุณสมบัติแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญเลยมันเกี่ยวกับตัวเราด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจบไปเนี่ยเราชอบแบบอย่างนี้หรือเปล่า เราชอบไหมที่จะทำงานเกี่ยวกับแบบสายนี้นะคะสำหรับสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมที่เว็บไซต์มหาของมหาลัยได้เลยนะคะ ว่าเปิดรับสมัครวันไหนสามารถเตรียมอะไรไปได้บ้างนะคะ หรือว่าจะมา Open House ที่มหาวิทยาลัยของเราเลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ